สวัสดีครับ นี่มา อยู่ที่บ่อใหม่เด้อครับ อยู่ที่บ่อใหม่ บ่อที่สองครับ ว่าจะกินหมู บ่หมูแล้วครับ สภาพดินบางทีครับเละ เละเป็นน้ำออกหลายขนาดครับ ว่าจะเฮ็ดง่ายๆบ่แม่นครับบ่อนี่แฮ่งยากกว่าบ่อก่อนอีก รถนี่ก็ต้องได้ หาดินรองครับเพราะว่ามันเป็นน้ำอยู่ครับน้ำออกคักกว่าบ่อนั่น นี่ หน้าดินเพิ่นบ่ค่อยมีดินเหนียว ข้างล่างก็บ่ค่อยมีดินเหนียว จะมีแต่ไอ้ หน้าดินเละๆเป็นดินทรายเละอยู่ น้ำก็ออกแห้งขนาดครับ ว่าจะขุดง่ายๆ คือสิบ่ง่ายแล้วแหละครับ นี่มาเริ่มขุดตอน บ่ายสองเมื่อวานนี้ครับบ่ายสองเมื่อวานนี่ครับเดี๋ยวจิ้มให้เบิ่งน้ำครับ พูด เบิ่งครับน้ำออกแห้งบ่แห้ง เบิ่งเอาเลย จมกี่มิด สุดยอดเลยครับน้ำเพิ่น ขุดที่ครับยาก สรุปฝั่งนี้ได้ยืน ทั้งขาสรุปเอาครับเพราะว่าเราใส่ขากี่บ่ได้เพราะว่ามันยืนตรงบ่ได้ ดินมันเละแห้ง ขยับบ่อยก็บ่ได้เด้ครับรถ ย้านจม ที่เป็นห้อย ขาวๆดินนี่ครับ นี่ ตรงนี้ครับนี่ เป็นห้อยเพิ่นมาเจาะเบิ่งแต่ก่อนแล้วครับมาเจาะเบิ่งแล้วเพิ่นขุดบ่ได้เพิ่นก็เลยปล่อย ให้มันแห้งนะครับ แล้วก็ผมก็เข้ามาเก็บอีกรอบนึง แต่ก่อนมันเละกว่านี้อีกครับ นี่ก็ยังบ่รู้ว่าสิขุด จบบ่ครับตัวนี้ จากอันนี้เบิ่งได้ เพราะว่านี่ เหยียบไปคือกันนะครับ จมไป เครื่องแท็กเลยเมื่อวานนี้ ส่วนบ่อนี่บ่ใหญ่เด้อครับ 1,800 คิวตามพื้นที่ของเพิ่น แต่ว่ามันเป็น บ่อสี่เหลี่ยม เกียบมณฑล กับบ่มณฑลนะครับ25 กับ35ครับ คิดกันอยู่10 เมตรแต่ว่ามันจะเป็น จังได๋แบบว่ามันต้องได้ทอยดิน ทอยดิน เพราะว่า พื้นที่มันจำกัดแฮง ส่วนผมเองก็บ่อยากเจอแล้วครับบ่อแบบนี้คร้านทอยครับ ทอย ต้องทอยสองรอบไอ้รอบหนึ่งโยนไปแล้วก็ไปลงทอยออกไปอีกครับ ถ้าเราขุดแบบสามอดินมันจะง่ายจะเร็วขึ้น ถ้า1,800นี่น่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณจักมื้อ กว่าๆแต่นี้ว่าจะจบ น่าจะเป็นมื้ออื่นพู้นแหละครับจั่งสิจบ แต่ว่าถ้าจบได้มื้อนี้ก็อาจจะมันก็ดีนะครับ แต่บ่รู้ว่ามันสิจบบ่แบบนี้ ทั้งเละทั้งอันนี้เนี่ยครับแท็กรถนี่เริ่มออกเริ่ม มีอาการอีกนี่สิเป็น นวมๆแล้วครับอยู่หม้องตรงยืนนี่ ตรงยืนรถนี่เริ่มแล้ว ยากคนลำบากครับบ่อนี้ พอสิมาเจาะรอบก่อนนี่เพิ่นปล่อยเลยครับ บัดนี้เอาระดับขึ้นก็ยากครับ เพราะน้ำมันหลายแรง ภาพบรรยายเอาเลยเนาะพี่น้อง สะออนแต่น้ำนี่เลยครับผม สะออนน้ำเพิ่นเลย เฮ็ดสวนแบบ งามบ่ บ่ต้องรอฝนเลย แต่ว่าก็ใกล้ตรงที่ว่ามัน เละๆเลย ที่ยังแต่ฝั่งนั้นครับบัดนี้ฝั่งนี้ยังเละยัง อ่อนอยู่ ข้างหลังไปเนี่ยขุดง่ายขึ้น แต่งขั้นเนี่ยอาจจะได้ ยืนอยู่ข้างนอกก็ได้ครับ ข้างบนอาจจะบ่ได้ขึ้นเพราะมัน ดินมันเป็นน้ำเลย นี่ครับดินสภาพดินมันจะเป็นแบบนี้แหละครับเมื่อวานยิ่งกว่านี้อีกครับ จะ นี่ครับ พังลงมาฝั่งนี้ เกือบจะอยู่ช่วงนี้ครับที่เละๆแห้ง คือแต่ก่อนเพิ่นมาขุดบ่อไว้นะครับว่า มาเจาะ เบิ่งพื้นที่ก่อนจะขุด แล้วเพิ่นขุดบ่ได้เพิ่นก็เลย ถอยก่อนนะครับ ดีมันแห้งขึ้นครับ ก็เลยมาเก็บนี่ครับดินจะเป็นแบบนี้แหละครับ ทุกจุดเลย เบิ่งว่า คือจังสิบ่อันนี้แหละครับแต่ว่ามันเละ พอดินมันอุ้มน้ำแล้วครับตอนนี้ จากอันตรายเนี่ยครับเผื่อมันขาดลงนะครับแต่ว่าก็เบิ่งจากสภาพบ่น่าจะขาดครับ เนี่ยพังลงพังลงนะครับ ต้องได้ใช้ความระมัดระวัง หลายขึ้นครับ ที่ผมขุดเป็นหลุมไว้นั่นคือกันน้ำไปก่อนเลยว่าซั่นถ้าปล่อยลงไปดินมันจะเละแห้งครับนี่เห็นบ่ครับพังลงเลย พอดินมันจะทรุดตัว ลงมาถ่ายเพิ่นให้ได้เบิ่งกันครับว่าดินมันจะทรุดแบบใด แต่ว่าก็ พอเฮ็ดได้อยู่ครับแค่นี้ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในหน้ารถอีกครับขุดต่อกัน นี่ครับ ก็ถือว่า บ่ค่อยล่มลงปานใดครับ 20-30 เซน แต่เราก็ต้องระวังเนาะครับ แต่ว่าบ่อที่ผ่านมาน่ะบ่มีครับแบบนี้ บ่เละขนาดนี้ บ่รู้ว่าสิได้ขุดซอยเพิ่นจักบ่อแล้วครับนี่ บ่อเพิ่นยังอยู่20 บ่อบ่เพิ่นว่า เดี๋ยวผมเองก็บ่รู้ว่าสิได้ขุดจักบ่อ ได้ข่าวแต่ว่าพายุจะเข้าอีก แต่ว่าถ้าเจอแบบนี้ครับถ้ามีพายุก็ ต้องถอยแหละครับ ดินมันบ่ได้แรง เดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆครับว่าเป็นจั่งใด ถ้ามีพายุอาจจะถูกกับ เบิ่งความลึกนะครับนี่ครับนี่3 เมตร แต่ก็ต้องเผื่อไว้ ยากตรงที่ว่าน้ำมันไหลเนี่ยเราเอาระดับพื้นบ่ได้เลย เป็นหลุมเป็นหลุมอยู่ ต้องขุดต่อให้จบเลยครับงานแบบนี้ <coughs> ถ้าเราหยุด เจ้าของที่เพิ่นก็ จะให้เรากลบคืนแล้วก็แต่งกลับคืนครับ ถ้าเราขุดไปแล้วถ้าเราบ่สามารถขุดไปได้ เรื่องทางการน้ำ เดี๋ยวจะ ยืนบ่ถึงเบิ่งครับ น้ำ เว้ย เบิ่ง คักหลายครับน้ำเพิ่น น้ำแห้งครับ จะยากตรงที่เฮามาขุดอยู่ใต้น้ำนี่แหละ หาระดับ มันจะบ่ค่อยงามครับ งานนี้ขุดไปแล้วเพิ่นก็มาตรวจนั่นอยู่เด้อครับ บ่ว่าขุดแล้วแล้วเลยนะครับใส่ ตามมาตั้งอีกนะครับ เอาละครับคลิปนี้เดี๋ยวจะค่อยเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ ให้เบิ่ง บ่อที่2ของเราครับ เอา เจองานแบบ จังแล้วครับยากแน่แล้วบ่อนี้ยากขึ้น ยากตรงที่ว่าดินพื้นบ่ค่อยแน่นแล้วก็น้ำหลายครับน้ำเยอะ ต้องขุดลุยน้ำเลย เบิ่งครับ ขุดน้ำขุดครับ เดี๋ยวจะเบิ่งคลิปใหม่ด้วยครับพี่น้อง สวัสดีครับ